นี่นะคะ พวกเรากำพวกเรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะ ทุกคนก็สิบโมงแล้วนะคะ ก็เตรียมของ นี่นะคะ ผงก็พร้อมยัง เซฮัลโหลยายหน่อย
อืม
นะโทรหายายยัง
ยัง Bitte fahren Sie zur markierten Route. Dann beginnt die Routenführung.
โอ้ยกอดไข่ขาว
อืม
เพื่อนร่วมทางทริปนี้ ไข่ขาวมาด้วยอ่าฮะ ไข่เน่ามันไม่ใช่ไข่ขาวหรอกใช่ไหม
ขาวนุ่ม
ฮะ
ไข่ขาว
ไข่ขาว แม่ว่าไข่เน่ามากกว่ามั้งดูสิ
ไข่ขาว
ดูสิ ดูสิ ไข่เน่า เน่า
ขาว
<laughs>
แม่มี
หลับไปกี่ตื่นทุกคนดูดูดูข้างบน ดูทุกข้างบน
ตอนนี้ที่เราเคย
เซฟลิง
แม่ตอนนี้ที่เราเคย
ก็ใช่ไง ก็ปีที่แล้วก็มาอวนเหล่าที่นี่ สวยมากเลย หิวหิวแล้วใช่ไหมได้ขนมมากิน น่าสงสารไข่ขาวมากเลยดูสิฮะอร่อยไหมอร่อยข้าวรถติดนะทุกคน
อร่อย
Yeah, that sticky
Nur Fleisch.
sticky right here.
Stoß da Guck mal.
แล้วก็มีข้าวด้วยนะ คือรอบนี้นะคะทุกคนเรามาหาที่จอดมันไม่มีที่นั่งกินนะ แต่ว่าหิวแล้วก็คือต้องหยุดกินนะคะทุกคนเนาะหิวหิวกินต่อทุกคนกินข้าวกัน um I have um sauce.
Nein, ist okay.
น้ำพริก เป็นกระแซ่บ อร่อยมาก ทิ้งข้าวเหนียวมากินอาหารฝรั่ง หืม ทิ้งข้าวเหนียวแม่มากินอาหารฝรั่ง สวยมากเลยทุกคน แบบวิวสองข้างทางแบบว่าสวยมาก ตายละตายละ ไม่คิดว่าจะแบบว่าจะสวยธรรมชาติขนาดนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะทุกคนเนาะ ดูกันยาวๆเลยนะคะ วิวสองข้างทางนะคะ เดี๋ยวออยถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนชมธรรมชาติแล้วก็ความสวยไปด้วยกันนะคะอุ้ย สวยมาก ดูภูเขาเขานะทุกคนภูเขาสวยมาก นี่นะคะ พอเราเข้ามาในเขตบาเยิร์นเนาะแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมนะเราจะต้องใช้หน้ากากแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นหน้ากากธรรมดาไม่ได้นะ ต้องใช้เป็นหน้ากากแบบนี้นะคะ เอ่อทางโรงแรมเขาจะแจ้งเรามาเลยนะคะเนาะ
เป็นหน้ากากธรรมดาได้
นี่นะ แต่สำหรับเด็กก็เป็นหน้ากากธรรมดาได้นะคะ แต่ผู้ใหญ่ต้องใช้แบบนี้นะคะ การเข้าพักในโรงแรมที่เยอรมันนะคะ ช่วงโควิดเนาะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมโชว์หลักฐานในการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้ฉีดนะคะ ก็จะต้องมีผลตรวจนะคะ ในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เอามาโชว์ที่โรงแรมนะคะ ทุกคนเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก่อนเข้าพักในโรงแรมเนาะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ วันนี้ออยก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าคลิปหน้าออยจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ทุกคนเนาะก็ทริปพักร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราก็เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกับครอบครัวออยกันนะคะ ทุกคนเนาะเลยนะทุกคน
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วิ่งนอนตรงนี้ใช่ไหมเตียงนี้ เตียงนี้ไม่เป็นโซฟาเนี่ยเขามาทำเป็นเตียงนะ นอนคนเดียว ดูไข่ขาวดูสิ สลบเลย มาเหนื่อย ไข่ขาวไทย
Hä?
ไทย มุ้ยเดียไข่ขาว
Müde. Gucken wir rum.
เออห้องห้องกว้างดีนะทุกคนนะ
เตียงอย่างนุ่มเลย
ห้องกว้างมาก
Mhm. Von Kabel da reinstecken.
ยายดิ มาถึงก็สลบเลย นั่งรถสี่ชั่วโมง แล้วถอดหน้ากากออกยัง
อืม